กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง เอ็ม ที วาย Channel อีกแล้วนะครับ อยู่ในรอบ สอง ปีที่กลับมาทำคลิปนะครับ ก็จะมาแจก mod เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ประเดิมคลิปแรกในเกม Rebel Inc นะครับ ก็เกมนี้นะครับ จะเป็นเกมแนว เกมแนวยังไงอะเชยลืม ขอโทษนะ ก็จะเป็นเกมแนวแบบว่าบริหารประเทศนะครับ ว่าเราทำยังไงบ้างนะครับ mod ตัวนี้นะครับ mod ตัวนี้นะครับก็คือการปลดล็อกนะครับ unlock นะครับผมทุกอย่างเลยนะครับที่เกมจะไม่ unlock ให้เราตอนต้นเกมนะ ก็คือปกตินะครับ เราเวลาเรากดเข้ามาเนี่ย อ่า เขาจะให้เราเลือกนะครับ จะมีมันจะมีแบบเล่นไปเรื่อยเพื่อปลดล็อกนะครับ วันนี้เราสามารถเล่นทุกด่านได้เลยนะฮะ อืม โอ้โห ให้ผมเลือกเมืองเลยนะครับ มันก็เป็นการเหมือนการสั่งการนะ อ่า กดมั่วละ กดมั่วละหนึ่งนะ เอ๊ะ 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 น่ะ ไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่ละ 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 อืม แปลกๆนะ โอเคครับ ก็มาอยู่ที่นี่กันนะฮะ ก็หน้านี้แหละ ถูกแล้วนะครับ ส่วนแรกกับ map นี้นะครับ เขาจะมี map ให้เราเล่นเป็น map map นะครับ ก็เป็น map ซาฟอนเอ่อฟิลของอันแรกนะครับ ก็คือเราต้องเล่น map นี้ปลดล็อกมาเรื่อยๆนะครับ ปลดล็อกชื่อเสียงมาเรื่อยๆนะ ก็คืออันนี้จะ unlock มาให้เลยนะครับ เป็น unlock ทุก map เลยนะวันนี้ map แรกเหมือนเดิมนะครับ ส่วน select governor นะครับ ก็คือการ ก็คือการแบบว่าเลือกผู้นำนะ นี่ก็จะมีผู้นำอยู่ห้าคนนะ ตอนแรกจะมีแค่ Civic Servant นะครับ ก็คือคนแรกนะ ผู้ชายใส่สูทนะ ผมตัวไหนดี ผู้นำแบบดีๆนะครับ Market ผมว่าคนนี้นะ เรื่องการทหารค่อนข้างโอเคนะครับ ก็เลือกแค่ normal พอนะ อันนี้ก็จะเป็นทีมผู้ช่วยของเรานะครับ ทีมผู้ช่วยเหรอ เราด็อกเตอร์ไปก่อนเลยคนหนึ่งนะ อันนี้คนนี้รวยนะครับ เอาไปด้วยนะ เพิ่มเงินให้เรา ส่วนทหาร เทน อันนี้สองทางไกล เอานักเทนไปแล้วกันนะครับ Select add or tab on ทำให้มากขึ้นใช่ไหม ผมว่าเอาบางๆเถื่อนๆไปเลยแล้วกัน เฮ เลือกเลือกไปเถอะนะทุกคน <laughs> เลือกเลือกไปนะครับ เราตั้งชื่อว่าอะไรดี เราตั้งชื่อเท่ๆว่ะ เทพตู่ เทพตู่อะ เท่เทพตู่เขียนไม่ได้ว่ะทุกคน เทพตู่ สู่เกมรีบาวอะ ชื่อเกมรีเบลว่ะขอโทษที ก็เริ่มเกมมานะครับผม Welcome to the Fulfill นะครับ ก็คือ Welcome to Map นี้นั่นเองนะครับผม เกมนี้ก็มันให้เรา <coughs> ผมโคตรชอบชื่อผมว่าเทพตู่ เฮ้ย ผมแม่งสมองดีจัง โอเคครับ ต้นแมปเขาให้เราเลือกประเทศที่เราจะไปนะครับ คราวนี้มีข้าวนะ ตึก เราไปทำตรงนี้ก่อนละกันนะครับ จะได้ จะได้รู้สึกว่ามีอะไรดูดีนะ โอ เคเลยนะ เราไปดูที่ option กันครับผมเอ่อ support level ด้านล่างนะครับ ด้านล่างซ้ายนะครับผมก็คือคนที่จะ support เงินให้เรานะ อันที่สองก็คือ inflation นะครับผมก็คือค่าเงิน ไม่ใช่ค่าเงินสิ คืออะไรอ่ะ มูลค่าเงินนั่นแหละนะ ก็ถูกแล้วนะ อันที่สามคือ corruption นะครับ ก็คือค่าเงินที่แบบคน corruption เราเยอะอะ อันที่สองคือเงินเฟ้อนะ อ่า อันนี้ก็เป็น perk นะครับผม perk หมดเลย เรามีตังค์อยู่ที่ห้าสิบดอลลาร์นะ โอ้อันนี้ซื้อฟรีครับ อัพตาเลยนะ นี่ทำให้ประเทศรอบนอกเรานะครับผมก็จะสามารถสืบค้นได้ง่ายขึ้นนะครับ มันก็เป็นแบบนี้ อุ้ย มีประเทศรอบข้างเรานะ นี่นะครับ ก็จะเป็นตาเห็นไหมทุกคนเห็นตรงตาไหมมันจะเริ่มเปิดมานะครับ มันเหมือนว่ามีการส่งคนออกไปเพื่อดูนะ ก็ได้เงินด้วยนะครับ แจ่มแมวมาก perk อัพก็ฟรีหมดนะครับ ก็ ไม่ต้องไปสนใจว่าเงินเราจะมีเท่าไหร่นะครับ unlock perk unlock อะไรหมดเลยนะครับ ก็คือใครอยากจะมาทดสอบอะไรก็ทดสอบได้นะ ว่าประชาชนชาวเมืองจะเป็นยังไงนะครับ ก็ถ้าเราอัพ perk ไปเรื่อยๆนะครับ ค่า support level เนี่ยเราจะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ เงินเฟ้อนะครับผม corruption risk เนี่ยมันก็จะเพิ่มเยอะขึ้น เพราะว่าเราใช้เงินเยอะๆในรวดเดียวนะ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราอัพ perk ทุกอย่างหมดแล้วนะ ค่าเงินเฟ้อจะเท่าไหร่ก็ช่างมันนะครับ ผมอัพหมดเลยละกันนะ อ่า เราอัพเลยครับ ที่เรามีอยู่มีกินนะครับ อันนี้เป็นเงินนะ โอเค อัพให้หมด อัพให้หมดนะ น่าจะหมดแล้วนะครับ เหลือแค่นี้ อาจจะกลับมาแบบเศร้าๆหน่อยนะ ไม่ได้ทำคลิปนานมากเลยนะ เดี๋ยวก็จะกลับมาล่าเริงตอนคลิปสาม คลิปสี่ คลิปสอง อะไรเงี้ยนะ เกมนี้ผมก็งงเหมือนกันนะ ผมเห็นเขาเล่นแล้วมันหนุกๆมันๆก็อยากจะเล่นนะ ผมไม่อัพ perk กันนี้วะ โอเคนะครับ น่าจะหมดแล้วนะ support level นี่ตันแล้วนะครับผม โอ้โห ตึงมาก ตอนนี้ทหารเราประชาชนเรามีหมื่นเจ็ดนะ อันนี้มีปัญหา มีปัญหาอะไรอ่ะ How shall we prepare for emergency เหมือนว่าเป็นการป้องกันระหว่างเมืองนะ เราควรจะไปป้องกันใช่ไหม โอเค ก็นี่นะครับก็จะเป็นเมืองเรานั่นเองนะครับผม ก็คือมันจะมีสิ่งทดสอบมากมายนะ ให้เราบริหารนั่นแหละครับ ก็อย่าบริหารเหมือน <coughs> เหมือนนายกประเทศไหนประเทศหนึ่งแล้วกันนะ คือผม ผมพูดนะ ไม่บอกนะ รู้ๆกันนะครับ นี่นะครับ ว่าเป็นการสร้างประชาชนนะ ประชาชนเราตายหาตายโหงเยอะจังวะ โอ้ยมันเราจะโดนบุกด้านอากาศนะ มีการทิ้งขีปนาวุธลงที่ด้านบนของเรานะ ทำไมผมเขากดโดนแอปบันทึกคลิปวะ คลิปนี้งงนะทุกคน โคตรงง คนเล่นยังงงนะ ไปหาลงมาภาษาไทยกันเอานะทุกคนนะ ผมก็ค่อนข้างจะงงเหมือนกันนะ นะมาเล่นมันๆเพลินๆบริหารประเทศให้ดูดีนะครับผมก็เกมนี้เลยนะครับ Rebel Inc นั่นเองครับ ก็พรุ่งนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ